เรียนวิชานี่ในหลักคำสอนของศาสนา วิชาที่จะทำให้ตัวเองไม่แก่ไม่เก็บไม่ตาย ไม่พลัดพราก ไม่วุ่นวายนี่เรียนวิชาในศาสนานี่ วิชาที่แท้เที่ยง นอกนั้นไม่เที่ยงทั้งหมดในไตรภพ วิชาในพุทธศาสนาวิชาสอนให้เที่ยงถาวรที่เมืองพระนิพพาน เหนือความสุขในโลกมนุษย์ เหนือความสุขในโลกสวรรค์ เหนือความสุขในรูปในรูปประพรหม เป็นความสุขหนึ่งเดียวที่เมืองพระนิพพาน ไม่มีใครเสมอเหมือนและเป็นความสุขที่ไม่มีการที่จะจุติเคลื่อนย้ายไปไหนเที่ยงอยู่อย่างนั้น จึงเรียกว่า ปรมังสุขขังไม่งั้นเพิ่นก็ไม่เรียกว่าปรมังสุขขัง นั่นแหละจึงเรียกตามหลักธรรมหลักวินัยว่าปรมังสุขขัง แต่คนไม่อยากไปก็บอกว่าไม่มีความสนุกไม่มีความเพลิดเพลินไม่มีไม่เหมือนอยู่โลกมนุษย์อยากกลับมาในโลกมนุษย์อีก กลับมาก็มาทุกข์เท่าเก่ามัน แต่ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมาเศรษฐีมันก็ทุกข์เท่าเก่ามันก็หาความสุขเป็นหนึ่งเดียวไม่ได้ ไม่ทุกข์เรื่องอื่นมันทุกข์เรื่องไหนลุงทุกข์เรื่องใจใจตอนนั้นเป็นมหาเหตุแห่งการทุกข์ สภาพสิ่งแวดล้อมต่างๆถึงจะมีเงินมีทอง กองท่วมหัวก็ตามลูกแต่มันจะทุกข์มันก็ทุกข์ที่ใจมัน มันก็ไม่ได้สมดังที่ใจปรารถนาหรอก ดังที่คนรวยเห็นไหมเราเห็นอยู่นั่น ผลสุดท้ายก็ต้องตายจากสิ่งของต่างๆไป ทุกข์ไหมล่ะนั่นนะมันก็ทุกข์ ไม่อยากตายก็ต้องตายไม่อยากแก่ก็ต้องแก่ไม่อยากพลัดพรากก็ต้องพลัดพราก สั่งนี้ต้องการให้ได้สมปรารถนาของตัวเองมันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้เสมอไปนี่ลูก เออมันก็มี ของไม่เที่ยงเข้าไปเคลือบอยู่นั่นมันไม่เหมือนเมืองก็นิพพาน ที่ว่าก็รวยก็มียศถาบรรดาศักดิ์จะสั่งการสั่งงานได้เป็นไปไม่ได้ เธอจะไม่ได้หมดทุกอย่าง เว้นไว้แต่กรรมที่เธอสร้างมาเธอได้อย่างนี้เธอจึงได้ เธอไม่สามารถสั่งได้หมดผลสุดท้ายเธอ